แม่งมีอีโก้เยอะเกินไปแม่งไม่สนุกหรอกจะบอกให้เพราะฉะนั้นนะ มึงปล่อยเหี้ยอะไรก็ปล่อยออกไปเถอะใช่ไหม เข้าใจป่ะ ไอ้เหี้ยมึงจะมายืนเก๊กทำหาอะไรแม่งกูมานานๆทีกูมาทีมึงก็มาสนุกกับกูมึงเป็นหาอะไรใช่ป่ะ ชีวิตแม่งแค่นั้นเองผมจะบอกให้นะ ผมเนี่ยผ่านมาหมดแล้วผมผ่านไอ้เหี้ยกูเหรอ ผมบอกให้นะชีวิตผมนะผมเติบโตจากครอบครัวที่ยากจนมาก มาเรียนหนังสือก็ไม่เยอะอยู่มาวันหนึ่งไอ้เหี้ยผมก็เป็นซูเปอร์สตาร์เป็น คนรวยคนหนึ่งแล้วกัน <laughs> แล้วผมก็อะไรรู้ป่ะผมก็คิดว่าไอ้เหี้ยกูก็จะสนุกสนุกบ้างไม่ได้หรือไงวะ เพราะนั้นกูจะบอกให้นะผมจะบอกให้เพราะว่าทุกคนก็คงเป็นเพื่อนคงเป็นรุ่นพี่ผมไม่เท่าไหร่เพราะเราฮะ ก็สนุกสนุกกันเถอะไอ้เหี้ยเข้าใจไหม You know I wanna fuck you. Come on.